สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม ONEPIECE Bounty rush นะครับในวันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าคิเนมอนนั่นเองนะครับผมที่แรกเนี่ยผมคิดว่าคงไม่ได้รีวิวตัวนี้แล้วแหละเพราะว่าผมเปิดกาชาไม่ได้นะครับแต่ว่าผมเพิ่งเปิดได้สักพักนี่เองนะครับผมก็เลยรีบกดอัดคลิปเลยนะครับกด 50 แบบเล่นๆแล้วมันออกมานะครับผมเดี๋ยวเราจะไปทำความรู้จักกับเขาดีกว่าว่า ตัวเขาเนี่ยมีบทบาทในเกมยังไงแล้วก็แข็งแกร่งหรือเปล่านะครับผมก็ก่อนจะไปดูคลิปฝากท่านผู้ชมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่างที่เห็นครับว่าตัวละครมันเนี่ยผมสุ่มได้แค่เลเวล60 เพราะงั้นเราคงจะต้องไปเล่นในโหมด Challenge Battle หรือไม่ก็ Friend Battle เนาะเดี๋ยวเรื่องนั้นค่อยว่ากันอีกทีนึง เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าตัวละครมันมี detail อะไรยังไงบ้างนะครับผมตัวละครคีเนมอนเนี่ยมาในรูปแบบของสายโล่สีแดงนะครับสีดาว status ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจาก passive skill ก่อนแล้วกันนะครับผมจะเริ่มจากด้านล่างนะฮะหลังจากที่เราปลด 5 ดาวเลเวล80 ไปแล้วมันก็จะมีความสามารถพิเศษเพิ่มขึ้นมาก็คือตรงนี้นั่นเองเนาะก็จะมีเมื่อเลือดของเรามากกว่า 50% นะครับผมจะลด damage ที่ได้รับลง 30% นะครับแล้วก็จะมีอันที่เหมือนกับเซนโงคุอันหนึ่งเนาะที่ผมเคยอธิบายผิดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวมาแก้ในคลิปนี้ก็แล้วกันนะเมื่อเราล้มนอนอยู่กับพื้นนะครับผมเราจะติด buff พิเศษนะก็คือเป็น buff สีชมพูนะจะทำให้เราไม่โดนขัดนั่นเองนะครับประมาณนั้นก็เหมือนกับว่าเราโดนตีล้มไปปั๊บพอเราติด buff สีชมพูมาแล้วเนี่ยผมกด skill 2เล่นๆได้เลยนะครับเราจะไม่โดนขัดแน่นอนน่าจะประมาณนั้นนะถ้าผมเข้าใจไม่ผิดเนาะถ้าผิดก็แก้ได้นะครับผมคอมเมนต์แก้ให้ผมได้นะอ่ะฮะ โอเคอันต่อไปนะครับเมื่อเราทำการโจมตีศัตรูนะครับผมที่ติดสถานะไฟอยู่เนี่ยจะทำให้เราได้ damage เพิ่มขึ้น 20% นะฮะก็ลองจินตนาการนึกภาพขึ้นมาดูประมาณว่า ศัตรูติดไฟอยู่ผมกด skill 2ใส่ศัตรูนะฮะก็จะได้ damage ที่รุนแรงกว่าเดิม 20% ประมาณนั้นนะครับผม แล้วก็อันนี้น่าจะประมาณว่าถ้าเกิดเรายืนอยู่ในอาณาเขตธงนะครับกับเพื่อนๆนะครับกี่คนก็ได้เนาะจะทำให้เราได้รับ damage น้อยลงนะครับ 30% แล้วก็จะทำให้ skill ที่1 cooldown ไวขึ้น 50% นั่นเองนะครับผมประมาณนั้น แล้วก็สองอันนี้ก็เนี่ยโดดเด่นมากๆเลยทำให้พวกสายที่มันเป็นไฟทั้งหลายมันจะแพ้ทางคีเนมอนนะครับอย่างไอโบไฟเนี่ยเละเทะเลยครับโบไฟ Stampede เนี่ยคือผมว่าคงจะหมดยุคแล้วหลังจากที่ไอคีเนมอนมันเข้ามาครับก็คือตัวของคีเนมอนเนี่ยจะต้านทานสถานะไฟได้นะครับผมแล้วก็หลังจากที่มันต้านได้แล้วใช่ปะก็ลองจินตนาการดูครับทุกคนสมมุติว่าเอสสายวิ่งสีเขียวเนี่ยมันกดท่า ไอบอลไฟอ่ะเขาเรียกอะไรจักรพรรดิเพลิงป่ะมันกดใส่เราใช่ป่ะคือท่านั้นอ่ะมันการันตีว่าติดไฟ 100% ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดกดท่านั้นแล้วโดนคีเนมอนเนี่ย คีเนมอนจะต้านไฟได้แล้วมันจะลด cooldown ไอ้ท่า1กับท่า2ให้ครึ่งนึงด้วยนะครับแม่งโคตรเกรียนเลยดูดิ <laughs> ก็เหมือนกับว่าเราโดนไฟแต่เราไม่โดนไฟมันเป็นลด cooldown แทนนะครับมันจะช่วยได้เนาะตรงนี้ช่วยได้เยอะเลยแหละทำให้ตัวที่เป็นไฟสายสีเขียวต่างๆเนี่ยมันแพ้ทางคีเนมอนค่อนข้างหนักนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดู skill กันดีกว่าครับผม skill team boost ก็เป็น buff attack ให้กับทีมเนาะส่วน skill แรกก็จะเป็น skill counter นะครับผมเวลาเรากดเคาน์เตอร์เนี่ยเคาน์เตอร์ถ้าเกิดเราเคาน์เตอร์ติดนะครับผมจะทำการกวาดไปข้างหน้าก่อน1ทีนะครับผมทำการลบ defense ศัตรูก่อนนะครับ 20% เป็นเวลา 10 วิ นะครับแล้วก็จะมีโอกาสทำให้ศัตรูติดไฟ 100% ด้วยเป็นเวลา 10 วินั่นเองนะครับผม ส่วน step ที่2นะครับมันเคาน์เตอร์2ทีนะเคาน์เตอร์ติดปาด1ทีแล้วก็ปาดอีก1ทีนะครับผมทีแรกจะลบ defense เนาะ20เป็นเวลา 10 วิติดไฟด้วย 100% อีกทีนึงก็จะมี damage ที่รุนแรงมากๆก็คือ 492 damage นั่นเองนะครับผมก็จะติด knockback ด้วยนะครับทีแรกไม่ติด knockback นะทีแรกมี damage แค่246นะครับ นะแต่ว่าติดไฟทั้ง2ทีเลยนะ 100% เวลา 10 วิเนาะ ถ้าเกิดเคาน์เตอร์ไม่สำเร็จก็แค่กวาดไปทีเดียวนะครับ damage สั้นๆเป็น377เนาะ cooldown อยู่ที่34วินาทีนะครับ ส่วน skill ที่2ก็เป็น skill เอามีดผ่าไปตรงๆไม่ค่อยมีอะไรมากครับผมเป็นระยะใกล้นะครับ mid range เห็นไหมเขาเขียนอยู่เป็นระยะใกล้เลยนะครับผมศัตรูจะติด knockback นะครับผมแล้วก็ติดไฟ 100% มี damage 751 damage นะครับผมติดไฟประมาณ8วินะครับผม cooldown อยู่ที่41วินะฮะค่อนข้างนานแต่ว่าถ้าเกิดเราเจอพวกตัวที่มันเป็นไฟๆเนี่ยเราได้เปรียบแน่นอนนะครับจากที่ผมอ่านมาแล้วเนี่ย ก็ให้ผมแนะนำเหรียญเหรอ ถ้าเหรียญสำหรับของเกียร์มอนผมว่ามันยังลด damage ยังน้อยไปมันแค่ 60% เองอะ เนาะแล้วมันมีเงื่อนไขที่เราจะต้องยืนกับเพื่อนด้วยผมแนะนำเป็นเหรียญที่มันมี tag ลด damage เพิ่มมาอีกนะครับผมอย่าง CP9 ได้ไหม มีแล้ว cooldown skill ดึงธงให้ด้วยน่าจะ work นะครับผมของ CP9 มันจะมี tag นี่อยู่นะ Six Power ป่ะผมอ่านถูกไหมเนี่ยนะครับมันจะมีเวลาธงของทีมเราน้อยกว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะได้ลด damage นะครับผม 10% นะครับตรงนี้ก็ช่วยได้เนาะหรือจะเป็นเหรียญโนดำก็ได้ถ้าใครมีก็ลองเอามาใส่ดูครับเหรียญนี้นะ นี่ก็ใช้ได้ครับผมพยายามหา tag เอานะครับเหรียญที่มันลด damage ผมว่าน่าจะมีประโยชน์กับตัวของคีเนมอนเนาะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวละครการรีวิวเบื้องต้นส่วน character boost ถ้าเลเวล80แล้วเนี่ยผมแนะนำให้ครับ boost 1ขึ้นไปเลยนะครับ นะคิดว่าน่าจะมีประโยชน์แหละอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะผมก็ยังไม่เคยเล่นนะครับเดี๋ยวเราไปลองในเกมกันเลยดีกว่าครับว่าตัวของคีเนมอนเนี่ยมันจะมีบทบาทยังไงแล้วก็แข็งแกร่งหรือเปล่านะครับผมไปดูกันเลยครับผม มาครับผมจับคู่ติดเป็นที่เรียบร้อยนะครับอยู่กันที่ด่าน Land of Wano State Night นะครับผม ก็อาจจะมีบทเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าผมอยู่ในด่าน Challenge Battle นะแล้วก็คนมันไม่ค่อยเล่นแล้วด้วยประกอบกับว่ามันก็เกือบตี 4แล้วนะครับแหมเด็กๆน้องๆหนูๆก็คงจะเปิดเทอมกันแล้วนะฮะความรู้สึกเปิดเทอมวันแรกเป็นไงก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผม โอเคเรามาเข้าเรื่องตัวละครของเราดีกว่านะตัวละครคีเนมอนก็อย่างที่บอกไปนะครับผมช่วงต้นคลิปว่าตัวของมันเนี่ยควรจะมี defense หรือว่า tag ลด damage เยอะๆให้กับมันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดตัวมันเลือดต่ำกว่า 50% แล้วเนี่ยมันจะกากนะครับ ตัวมันต้องมีเลือดเยอะๆไป gank กับเพื่อนนะครับแน่นอนเวลาเราไป gank กับเพื่อนนะคนมันจะมารุมกระทืบเราไงใช่ไหมล่ะเราต้องมีเหรียญลด damage ในการช่วยจุดนั้นนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่อง damage แหละตัวมันมี damage อยู่แล้วนะครับผมออกซ้ายเก็บธงกันดีกว่า ตัวมันสามารถตีธรรมดาในการเคลื่อนที่แบบรุจิได้ด้วยนะครับ ผมไปดูเขามานะ แบบว่ารุจิต้องตี2ฮิตใช่ป่ะแต่เราตี3ฮิตเลยก็ได้ครับแหมตีแบบขยับขยับ3ฮิตไปเลยนะมันจะเร็วสุดๆเลย โอเคธงโดนแย่งหมดเลยฮะ ตรงกลางก็โดนแล้วผมลองมอง map ดีก่อนผมจะไปตรงไหนดีตัวเราต้องเล่นกับเพื่อนนะครับถ้าใครชอบแก๊งกับเพื่อนก็น่าจะถูกใจนะตัวนี้ เอาไงไว้รุ่น ไม่โดนว่ะ โอ้มันดักผมเลยอะ เอาเปล่านาย อันแน่ พยายามไม่อยากกดตีเขาก่อนเขาจะกดเคาน์เตอร์อยู่จริงด้วย นี่ไง นี่ไงแม้ damage มันเหลือตีแชงกันนะดิ สุดยอด damage เหลือมากนะครับ เหรียญ defense น่ะจริงๆ เหรียญ defense ลด damage ต่างๆเหมาะ โชะโชะ เก็บธงชิวๆ perfect dodge ได้ด้วยอ่ะ เขาตีเราไม่เข้าเลยอ่ะยอดมาก หลบไปแล้ว perfect dodge ไม่ติดตีผิดฝั่ง อย่าให้แฮนค็อกอย่าจะมาลาดผมโอ้โหรู้สึกมีความรู้สึกมันจะโดนลาดตะกี้มันเกือบไปแล้ว โอเคผมจะโดนอาถรรพ์ defense ป่าวะคลิปนี้ผมเสี่ยวแพ้มากเลยเล่น defense อะไรแม่งจะแพ้ตลอดเลยวะ ใครจะมาครับ ทรงเงคิงอ่ะเขาติด boost แล้วนะครับ เราน่าจะได้เปรียบอยู่นะทรงเงคิงมันมีท่าที่ยิงแล้วติดไฟอยู่ใช่ปะ หลบปะไม่หลบด้วย โหตายพี่ดิ สวยแล้วคืออุ้ยโหดีโดนเพื่อนกระเด็นก่อน รอดไป อ่ะ เฮ้ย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 โอ้ดูเกินดูเกินพี่ดูเกิน ดู นี่ฟื้นชีพไป900เฮ้ยเพื่อน อายาเพื่อนช่วยด้วยโมเลีย <laughs> โมเลียไม่ช่วยผมอะอะไรวะ ผมว่าผมแพ้แน่เลยว่ะกินตุ่ๆแล้วอะผมเปลี่ยนเป็นทรงเอคิงก่อนทุกคนขออนุญาตครับเดี๋ยวแพ้ไม่เอาเดี๋ยวเพื่อนด่านะครับ โอ้โหยิงติดขื่อด้วยกู ส่งผลถึงความแม่นเลยเดียว บ่งบอกถึงความแม่นยำ บ่งบอกถึงความแม่นยำเลยเดียว โบ้ยหลบได้ด้วยของจริงของจริง เดี๋ยวเราหลบไปแม่นสักลูกหนึ่ง โมเลียฝากด้วยนายเด็กมาแล้วตรงนี้เดี๋ยวผมต้องมากันตรงนี้สักหน่อยอะไรอ่ะอ๋อ หิวมัวแต่หิวของอยู่แต่ฟ้าเอ้ยบูทมา ป้องหัวแตกไป 8,700 ยิงตอดเข้าไปเฮ้ยผมโดนใครปะ อ่ะตายแล้วเพื่อนทันปะ3 วิ น่าจะทัน โอเค เกือบไปแล้ว <laughs> ผมเจียวโดนอาถรรพ์ defense อ่ะไม่กล้าหยิบ defense มาเล่นตลอด โอเคครับไปทางกันเดี๋ยวเราไปดูเกมที่2กันเลยครับผม มาครับผมจับคู่ติดเรียบร้อยนะครับผมตาที่2เราได้ด่านฟิชแมนนะครับผมเกาะมนุษย์เงือกแล้วก็ไม่มี bot เลยนะครับแหมหวังว่าตอนนี้เราจะไม่โดนอาถรรพ์ defense นะ <laughs> ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าเหรียญเนี่ยควรจะใส่เป็นเหรียญลด damage นะฮะเป็น buff defense เยอะๆก็ได้หรือจะเป็น defense HP ก็ได้นะครับเอาไว้กันพวกที่มันมีตีทะลุเกราะนะครับเพราะตัวคินมอนต้องถึกจริงๆนะเพราะว่าถ้าเกิดเลือดเราต่ำกว่า 50% ปุ๊บเนี่ยกากเลยนะครับ passive ลด damage 30% pure ๆมันจะหายไปไง เราต้อง save เลือดของเราให้ได้เยอะๆก็คือความถึกนั่นเองครับจะช่วยเราได้นะเรื่อง damage ก็ไม่ต้องเป็นห่วงครับผมนะ1-1กับแชงชนะเมื่อกี้ชัดไหมล่ะ damage มันแรงนะครับผมตีแรงมาก ต้านไฟได้อีกนะครับผมโบไฟอาจจะลำบากนิดนึงเวลาเจอกับมันเนาะโบไฟเขียวเอสอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแพ้ทางมันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราใช้ตีในการเคลื่อนที่แล้วกัน นิดนึงขอนะเพื่อนนะทำดี โอเคเดี๋ยวเรายืนกาดธงสักนิดนึงนะครับเติมเกจให้มันเต็ม เดี๋ยวรอดู map ว่า ตรงไหนที่เพื่อนลำบากแล้วก็ไปช่วยเพื่อนนะครับตัวนี้มันต้องเดิน gank กับเพื่อนนะครับอย่างที่ passive เขาบอกนะยืนในธงกับเพื่อนจะได้ลด damage เนาะแล้วก็จะมีในเรื่องของลด cooldown skill มาด้วยไอ้นี่มันตัวปลอมไม่ใช่เหรอเพื่อน น่าจะตัวปลอม ดูว่าแล้วตัวปลอมจริงด้วย โอเค น่าจะได้อยู่หนึ่งศพไอ้ยาว้าว ไม่โดนใครเลยหรือ ไม่โดนใครเลยหรือ โอเค เคาน์เตอร์ติดอยู่ตายกันลาบหน้ากอง ตายไม่เด็กอ้าวเด็กตายอยู่ครับผม ไอ้ยาไอ้ยาโอ้โหไฟมันร้อนไฟมันร้อน โอเคทรงเงโดนตัดเรียบร้อยแล้วสวัสดีสับกระบาลแบบโชว์ headshot ไปโอ้โห double kill เชี่ยมันโคตรเถื่อน แบบว่าเพี้ยงเดียว double kill โอ้โหสุดยอด จังหวะมันตรงพอดีด้วยแหละนะครับ โอเค perfect dodge ได้ แหมเขากดเคาน์เตอร์ไปแล้วไม่เป็นไรครับผมเราก็ดึงธงแบบเนียนๆไป นะแล้วก็มีคนมาทางนี้เฮ้ย ตัดไว้ก่อน แหมดักนี้ไว้ก่อน ผมเจียวโดนเดมากเอ้ยเอาหู โอเคเลือดเราต่ำกว่า 50% แล้วก็กากนะตอนนี้ เตรียม perfect dodge สักหน่อยแล้วกันรอ boost มาแล้วก็ก่อนตายก่อนตายสักหน่อยแล้วกัน save เลือดไปก่อนโอเค เดี๋ยวผมขอเคลียร์ตรงนี้ข้างบนเหมือนจะมีคนดึงธงนะฮะไหวไหม1-1ลูฟี่ ได้อยู่ เอาตายอูตาย2อู double kill อีกแล้วเฮียเอ้ยเอาตายเหมือนกัน ผมไม่อยากเล่นโซนคิงเลยว่ะทุกคนเอ้ย แต่ผมเล่น defense ผมก็เสี่ยงแพ้ไม่รู้ดิอาจจะเป็นอาถรรพ์จริงๆก็ได้นะเว้ยผมจับ defense ที่ไรแม่งแพ้ทุกทีเลยเว้ย แต่ว่าเมื่อกี้เห็น damage ไปแล้วนะครับแม่งสุดยอดมากเรื่องพลังการโจมตีพลังทำลายล้างเขาสูงจริงๆครับ งั้นเดี๋ยวเราไปเก็บธงดีกว่าเนาะจะได้ไม่แพ้ โอเค เราเก็บธงช้าไม่ได้เราก็จะเก็บธงนะฮะ สายวิ่งเขาไม่เก็บธงเราก็เก็บเองแม่งเลยครับผมแม่ เราจะแก้เกมแทนเพื่อนแล้วกันนะวิ่งไม่เก็บธงวิ่งโบกอย่างเดียวก็จัดให้ครับผมกูเก็บเองแม่งเลย เนี่ยโดนไฟ ได้ไหม ไอ้ยา ผมโดนลุมหนักมาก โชว์เข้าไปหนึ่งที โอเค เฮ้ยโอ้โหรุนแรงมากอ่ะ อ้าวโอ้โหยืนนานยืนนานอยู่โอ้ยตายตาย เพื่อนเร็วนาย <laughs> เนี่ยผมชอบโดนอาถรรพ์น่ะผมโดนอาถรรพ์ defense ว่ะทุกคนดูดิ <laughs> ผมโดนอาถรรพ์ defense อีกแล้วอะไรวะ Holy shit <laughs> โอ้โหกูจะร้องไห้ มาครับผมตาสุดท้ายแล้วได้เกาะซาบันดี้นะฮะมาเราจะมาลบล้างอาถรรพ์ defense กันดีกว่ากับตานี้ที่ไม่มี bot เลยนะครับผม ฝั่งนั้นไม่มีสี <laughs> ไม่มีสีเขียวให้ตีเลยอะนอกจากจะโดนอาถรรพ์ defense แล้วนะครับผมยังเจอสีแพ้ทางถึง4ตัวละครเลยนะฮะแบบว่าสลับคนกันด้วยโอ้ตายแล้ว ขนลุกเลยผมโดนอาถรรพ์ defense อีกแน่เลยอะ ถ้ามันจะแพ้ผมขออนุญาตเล่นโซเงคิงจริงนะทุกคนเพราะผมไม่อยากแพ้วางตรง เศร้า ไม่เราต้องลบล้างมันเว้ย เราจะไม่แพ้นะฮะดูดิมันมีโอ้โหมีแต่สีฟ้าสีเขียวไม่มีตีเลย what the fuck defense เรามีไหมเรามีบิ๊กมัมวิ่งอยู่นะน่าจะได้อยู่แหละไม่ใช่ bot ด้วยนะครับทีมผมไม่มี bot ด้วยนะตอนนี้ โอเคเดี๋ยวเราเก็บธงแรกก่อนแล้วกันฮะเอาเลิกเอาชัยกันก่อนนิดนึง นะ เอาเลิกเอาชัยกันก่อน ผมขอดู minimap แป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวตั้งใจก่อนตั้งใจไม่ได้ ลบล้างต้องลบล้าง ลบล้าง โอ้หลอนไปหมดแล้วเฮ้ย โอเคตรงนั้นเขาข้างล่างเราได้เปรียบนะฮะโอเคแล้วก็เหลือแค่ข้างบนนี้ใช่ไหม สวยเพื่อน มาแล้ว นี่มาแล้วเรามาช่วยนายแล้ว ดาบพิฆาตอสูร Demon Slayer หลบไม่พ้นป่ะ แชงโดดลงไปนะฮะ เอ้าเฮ้ยจะตามแชงไม่ได้จะสู้กับเอง เดี๋ยวตรงนี้เราฝากคีเดมอนไม่ได้แล้วเราฝากไม่ได้ฝากคีเดมอนฝากบิ๊กมัมไม่ได้เราต้องช่วยเพื่อนครับ อ้าวเชี่ยไม่โดน อ่ะนี่ไงเรียบร้อย โอ้โหไฟลุกโชน ลุกโชนมากตอนนี้ อ้าวโดนคู่ไว้โอ้โหผมโดนลุมอ่ะเพื่อนไม่คิดจะมาช่วยตัวหน่อยเลยเพื่อน เนี่ย อ๋อแล้วถ้าเกิดคีเดมอนสู้กันเองเนี่ยจะได้เปรียบกันเองครับมัน skill มันจะลด cooldown ไปเรื่อยเห็นปะ โอเคโอ้โหเชี่ยอุ้ยสับไปโดนเฮ้ยแต่ผมโดนนี่มา ฮะ โอ้โหเชี่ยอะไรเนี่ยวุ่นวายใช่ไหมไปละ <laughs> อะไรวะเฮ้ย เฮ้ยผมเจอเอสว่ะ โหงี้ต้องปรับโป้ให้สอนแล้วแหละ เฮ้ย เฮ้ย เรียบร้อย โป้งเฮโซมันต้องพูดหน่อยไม่พูดแต่โดน dislike <laughs> เฮ้ยมันเหมือนมันจะมีแววแบบเราจะล้างอาถรรพ์ได้ว่ะทุกคน ข้างบนตรงนี้เป็นใครเอ่ยเป็นโมเรียนะฮะ เอ้า เมื่อกี้ถ้ากดเคาน์เตอร์ทันผมว่าผมน่าจะพอมีสิทธิ์สู้ได้อยู่นะ โอเคเดี๋ยวเรารีบขึ้นไปเติมด้านบนดีกว่าครับ เราจะล้างอาถรรพ์ defense ไปด้วยกันด้านล่างโมเรเคลียร์แล้วฮะข้างบนเหมือนจะซากกันแล้วตัวหนึ่งครับแชง อยู่ไหนแชงโดนไปแล้ว สับก่อนทีนึง นี่ไงกูรู้อยู่แล้วมึงต้อง skill ใส่ตูเพื่อนโอเค เราไหวเพื่อนเราไหวเอาเลย skill ดักไว้ สวย เฮ้ยมาว่ะ เชี่ยมาว่ะ มาว่ะเพื่อนๆมันจะเคาน์เตอร์เราต้องถอยออกมาสักหน่อยนะครับ แหมเพื่อนเพื่อนเป็นไงอยู่ครับตอนนี้ คิดว่าเราน่าจะรอดแล้วฮะ เราน่าจะรอดพ้นอาถรรพ์แห่ง defense เชี่ยรอดพ้นได้ไงวะไม่น่ารอดพ้นอ่ะ โอเค นี่ไงนี่ไงรอดพ้นอาถรรพ์ defense ปะล่ะอุ้ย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  เอาเชี่ยไปตีมันอีกโอ้โห perfect dodge ได้ด้วยโคตรผิวโคตรผิวโอ้รอดพ้นว่ะ <laughs> ผมรอดพ้นแล้วทุกคน <laughs> อูใจหาย <laughs> โอเคครับผมในที่สุดเราก็รอดพ้นนะฮะนายกระเพราก็แบกเราไปในตานี้ครับผมสุดยอดจริง คือเวลามีตัวละคร defense มาผมจะไม่รีวิวอีกต่อไปแล้ว <laughs> พอกันทีกับตัวละครใส่ defense เนี่ยเลิก <laughs> โอเคครับก็การรีวิวตัวละครคิเนมอนก็จะประมาณนี้ฮะอย่างที่เห็นว่าถ้าเกิดเลือดของคิเนมอนเนี่ยถ้าเกิดมันต่ำกว่า 50% แล้วเนี่ยมันจะกากเลยนะครับเพราะ passive ลด damage ของมันจะหายไปเนาะ เพ <coughs> ราะว่ามันเป็นตัวที่จำเป็นต้องรับ damage เยอะๆนะครับเพื่อที่จะได้ลด cooldown เนาะเพื่อที่จะได้ buff พิเศษในการต้านทานกับการขัดขวางของศัตรูได้นะครับอาจจะมีหลายๆอย่างเนาะแนะนำอย่างที่บอกเหรียญ CP9 น่าจะ work นะครับสำหรับคนที่ไม่ทันเหรียญ3เด็กจริงถ้าใครมีเหรียญ3เด็กเนี่ยผมแนะนำเหรียญ3เด็กมากกว่านะครับ3เซตก็จะมี3เด็ก CP9 แล้วก็ลูฟี่ล้วนนะครับลองดูถ้าเกิดต้องการ damage แบบสายเป็นสายบู๊จริงๆก็เอาลูฟี่ล้วนก็ได้นะครับผมหวังว่าจะเป็นแนวทางให้กับทุกคนนะครับผมไปแล้วครับผม สวัสดีครับ